สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้นะฮะจะพามาชมนะครับ Harley Davidson นะครับผม Iron แปดแปดสาม นะฮะปี สองพันสิบ ครับผมคันนี้แต่งมาเป็นสไตล์ bobber นะฮะได้ล้อ big spoke หน้าหลังเลยครับผมและได้ท่อสองเอาหนึ่งของ Vance and Hines ด้วยนะฮะบอกเลยว่าคันนี้หล่อแน่นอนนะครับใครชอบความดำความดุนะฮะคันนี้คุ้มเลยนะครับเพราะว่าของแต่งจัดเต็มมาให้แบบนี้แล้วนะฮะสวยมากๆครับผมรถพร้อมใช้งานนะฮะเราตรวจเช็ค service น้ำมันคงน้ำมันเครื่องของเหลวให้หมดแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานทันทีนะฮะคันนี้เลขมาอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ แปดพัน โลนะครับประมาณนี้นะครับตัวรถสวยนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆนะครับผมอ่านะฮะไฟลงไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้ครับหน้าหลังนะฮะแต่เตอปกตินะครับผมตอนนี้หลอดไฟหน้าขาดนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับผมนะนี่เดินเบาเพราะๆเลยครับผมนะสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับตัวรถมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะฮะอ่านะครับสภาพโดยรวมประมาณนี้นะฮะสีผมตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสีนะครับสียังสวยนะครับอ่านะฮะมาลองเบิ้ลกันครับประมาณนี้นะครับผมสวิตช์ off run นะฮะใช้ได้ตามปกติเลยนะครับของแต่งนี้ผมให้ไปแบบนี้ไม่มีถอดเลยนะครับผมนะนะครับฝาปิดปั๊มบนโรแลนแซนนะครับผมนะมือเบรกมือคลัตช์โรแลนแซนนะครับอ่าสวยจัดคันนี้มีริ้วรอยบ้างนะฮะอย่างตำหนิตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นสีมันกระเทาะออกนะครับพวกนี้เก็บสีได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับคนสาย custom นะครับผมเอาละฮะก็ดอกยางด้านหลังครับผมก็เหลือๆนะฮะตรงนี้จะโดนน็อตขูดด้านในหน่อยนะครับนะบางทีเวลาเราขึ้นลูกแล้วหน้าแรงๆแล้วขับรถมาแรงเนี่ยอาจจะขูดได้นะครับนะอย่างด้านหน้าครับดอกยังเหลือนะฮะแต่อาจจะมีความเก่าแล้วเพราะว่าเจ้าของเนี่ยแต่งมาก็จอดนะฮะประมาณนี้ครับผมคันนี้ได้ทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับรายละเอียดราคาอยู่ใต้ description เลยนะฮะจะสดจะผ่อนเราจัดให้ได้ทุกรูปแบบเลยครับผมเอาละครับใครสนใจจะมาชมกันจริงนะสามารถมาดูได้ที่ศรีสมานซอยห้านะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะมาไม่ถูก search ชื่อใน Google Map ได้เลยครับว่า RyuBikeBig นะครับสามารถนำพาคุณลูกค้าเนี่ยมาถึงหน้าร้านของเราได้เลยครับผมและใครนะฮะมีรถญี่ปุ่นรถบ้านรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะมา turn เพิ่มเงินสดจะมา turn เป็นเงินดาวน์นะฮะเรารับทุกรุ่นทุกรูปแบบเลยนะฮะขอแค่เป็นรถทะเบียนแท้เท่านั้นนะครับผมเอาล่ะสายด่วนโทรให้ไวนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท RyuBikeBig นะฮะอย่างที่แจ้งไปนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมชอบก็ทักรักก็โทรให้ไวครับผมราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆไปก่อนสวัสดีครับ